กำลังพูดว่าอะไรกำลังพูดว่าเวลาคุณอธิษฐานขายที่ดิน นะเอาขี้หมูขี้หมาได้สี่ห้าสิบล้านอะไรอย่างเงี้ยนะ ได้ ได้มาละ มาอีกวันหนึ่งโอ้โหพอดีเลยเนี่ย โอ้โหทองมันกำลังขึ้นเลยนะเฮ้ย อย่างนั้นเลย เราจะให้ทองมันลงสักหน่อยเราไปซื้อมาแล้วสิบโลอะไรเงี้ย ซื้อมาไวโลสองโลเออซื้อมาแล้วสิบโลใช่ไหมจะได้กินกันทั้งบ้านเอ้ยจะได้มาแจกกันทั้งบ้าน <laughs> เสร็จแล้วปรากฏว่า คุณไปเอาอารมณ์ขายที่ดิน นึกออกไหม คุณไปเอาอารมณ์ขายที่ดินเนี่ย เอามาใช้อธิษฐานเรื่องทอง ไม่มีทางได้เลย เพราะฉะนั้นแต่ละอย่างมันก็แต่ละเรื่องเหมือนพวงมาลัยก็พวงมาลัยล้อก็ล้อพุทธเจ้าท่านจึงบอกว่าให้ละลึกรู้อารมณ์ อ่ะเป็นมะเร็ง คุณก็รู้ว่าอ่ะมะเร็งไอ้ที่มาลงไม่ต้องใช้แต่เพราะเราไอ้ที่เป็นมะเร็งก็รักษามะเร็งไอ้มะโรงนี่ต้องใช้กำปั้นนะทำมาเสงนี่ใช้มะเงกอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเราก็ต้องรู้เข้าใจไหม เราจะสับสนเรื่องอารมณ์เพราะฉะนั้นเวลาที่สำเร็จอย่าไปรื่นเริง เขาบอกอย่ารื่นเริงดีใจกับชัยชนะ ให้เราระลึกรู้อารมณ์อันนั้นว่ามันเป็นลักษณะยังไง แล้วเราก็ลองอธิษฐานแบบนั้น ว่าได้มาห้าสิบล้านละก็ลองอธิษฐานเล่นๆเออไม่รู้จะไปใช้ไหนก็ไปแจกแจกเนี่ยญาติโยมทั้งหลายเนี่ยเป็นการเริ่มต้นเนี่ยเนี่ยนะลง นะโมตัสสะก็ได้ลงเลยเป็นลงนะโมตัสสะแจกเหมือนกันเนี่ยทำให้ดูแล้วก็แจก แล้วประกันใครๆก็เอาเชื่อเถอะ คุณลงเป็นหรือไม่เป็นนะนะแบงค์พันเนี่ยนะคุณลงไปเถอะแจกใครเอาหมดนะ เอาอาจจะว่าเอาไหม
เอา
อ่าเห็นไหมนี่ไงแม่ก็ลองได้เลยอ่ะ คุณไปเกจิได้ในวันเดียวเลยเชื่อไหม แล้วขึ้นป้ายประกาศมาเนี่ยนะไปบอกเลยเจ้าแม่อะไรก็แล้วแต่แล้วเนี่ยขึ้นป้ายแล้วแล้วแจกทุกอาทิตย์นะใบละพันแจกพันคนคุณว่าแน่นไหม นี่ไงไม่เห็นก็ไม่โฆษณาเลย จริงไม่จริง ใช่ไหม แล้วลงทุนไม่มากด้วย ใช่ป่ะ ง่ายกว่าไหมไม่ต้องไปจ้างนี่ช่องโน้นช่องนี้ช่องเอก็วิ่งมา นี่อันนี้คืออารมณ์อ่า เพราะฉะนั้นการเรียงภาพแต่ละเรื่องคุณต้องจัดให้เป็นตอนนี้มาถึงคนที่ป่วย บางคนไม่รู้ รักษาไม่ได้ เพราะว่าบางท่านเนี่ย ก็อยากจะหาขา หาคือมันขาไปแล้วขาก็คือไม่อย่างนี้นะคือหาญาติโยมอะนะ ก็มาเรียนไปตอนนี้ไอ้ตัวเองก็เคยสอนพุทโธอยู่ใช่ไหมมันก็จะมีพุทโธพุทโธอยู่สองอันเนี้ย ใช่ไหม ตอนนี้ตาม พระวินัยเนี่ย ธรรมและวินัยอันตถาคตตรัสไว้ดีแล้ว เราไม่ได้เก่งกับพระพุทธเจ้าก็ต้องสอนตามพระพุทธเจ้า ถ้าเราเป็น ปุถุชนคนธรรมดา ก็สอนตามพระพุทธเจ้าสอน